สวัสดีค่ะ อ้อมสารินีค่ะ วันนี้อ้อมก็จะมาตอบคำถามนะคะ มีผู้ป่วยไตเสื่อมหลายท่านสอบถามมาค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าร่างกายเรามีค่าโซเดียมที่สูงมากเกินไป จะมีอาการอย่างไรค่ะ อาการอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือมีความดันสูงอย่างต่อเนื่อง มีอาการกระหายน้ำ มีอาการตัวบวม หน้าบวม หนังตาบวมนะคะ เวลาตื่นนอนเช้ามาค่ะ และก็ยังมีอาการน้ำท่วมปอด หรือว่าบางท่านเนี่ยก็ร้ายแรงถึงขั้นหัวใจวายได้เลยนะคะ อาการเหล่านี้ก็เป็นอาการแสดงว่าเรามีค่าโซเดียมที่สูงมากเกินไป ซึ่งค่าโซเดียมนะคะก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ ค่าโซเดียมเราสามารถทราบได้จากผลการตรวจเลือดนะคะ เวลาเราไปพบคุณหมอเนี่ยเราสามารถขอผลตรวจเลือด ขอถ่ายรูปหรือว่าขอจดบันทึกมาได้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าค่าโซเดียมเราอยู่ในช่วงไหน เราจะได้นำไปปรับลดปริมาณการทานพวกเครื่องปรุงต่างๆ หรือว่าอาหารแปรรูปอาหารหมักดองที่มันมีโซเดียมสูงๆลดลงนะคะ เพื่อที่จะควบคุมให้ค่าโซเดียมอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีผลตรวจเลือดแล้วอ่านแล้วเข้าใจนะคะ ก็นำไปปฏิบัติตามได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอ่านแล้วยังมีข้อสงสัยยังไม่เข้าใจนะคะ ก็แอดไลน์อ้อมนะคะ ไลน์ แอดเจลแฮปปี้ไลฟ์ค่ะ แอดแล้วถ่ายรูปส่งผลตรวจเลือดมาค่ะ เดี๋ยวอ้อมช่วยดูแล้วก็แนะนำในเรื่องของการควบคุมอาหารไปให้ค่ะสำหรับวันนี้อ้อมก็มีความรู้ดีๆฝากไว้เท่านี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะคะ และแชร์ออกไปเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยไตเสื่อมท่านอื่นๆ หรือว่าคนที่ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมได้รับรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe และก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง YouTube ของอ้อมค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ